V-Cross ใหม่ สองพันยี่สิบหก มีอะไรใหม่บ้างไปดูกัน ไฟหน้า แอล อี ดี แบบ Modern Line นะกระจังหน้าใหม่แบบ multi-layer ดีไซน์สวยงามรอไปเลย ไฟตัดหมอกดีไซน์ใหม่สวยงาม กล้อง สามร้อยหกสิบ องศามองรอบคัน ล้อแม็กดีไซน์ใหม่ขอบ สิบแปด บันไดข้างใหม่ดีไซน์ใหม่เลย ไฟท้ายใหม่ แอล อี ดี แบบ clear lane กันชนท้ายดีไซน์ใหม่ ใหม่กล้องรอบคัน ใหม่พวงมาลัยไฟฟ้า อี พี เอส